มาถึงคนสุดท้ายกันบ้างที่ต้องเก็บเอาไว้ท้ายสุดเนี่ยนะคะ เพราะเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยโอ้โห มหากาฬ ลิงเรียกแม่ เรียกว่าเป็นฉายาเป็นลูกลิง แล้วก็เป็นจอมวางแผน แล้วก็เป็นคนคอยแกล้งเพื่อนตลอดเวลา คนคนนั้นก็คือ
ราเชล
ราเชลเองอ่ะตอนนี้จะไม่ถามราเชลดีกว่าว่าทำไมถึงได้ฉายาว่าเป็นลูกลิง ถามเพื่อนๆเผาดีกว่าว่าราเชลนี่ชอบวางแผนอะไรแล้วชอบแกล้งอะไรใครบ้าง
โหเยอะค่ะ
10 นาทีมาทีนึง ไม่ใช่ก็10 วิมาทีนึง
คือแกล้งทีนึง
แกล้งเรียงคนเลย
ง่ายๆเลยอย่างเมื่อกี้จะแต่งหน้าเงี้ยค่ะเขาก็แบบนั่งเฉย
แล้วก็เอาหน้ายื่นเข้ามาใกล้
ๆแล้วก็แต่ง
ตอนเขาแต่งอยู่คือเขาก็นั่งแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบก็นั่งแต่งอะนั่งแต่งแล้วทีนี้หนูก็แบบคือไม่มีอะไรทำอะค่ะคือแบบมันเบื่อมันว่างมากแล้วก็เลยนั่งอยู่พี่มินเขาก็เลยกำลังแบบปัดแก้มปัดไปหนูก็ปึ้งไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบตกใจอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นพี่เฟรมเขากำลังถ่ายรูปแบบถ่ายรูปคู่อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แบบ ตอนนั้นเขาก็อยากเห็นแบบพี่มิ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบแกล้งถ่ายพี่มิ้นพี่เฟรมแล้วทีนี้เขาแล้วตอนนั้นได้ช็อต หน้าพี่มิ้นแบบ อย่างเงี้ยค่ะ แบบเขาตกใจแบบ เขาตกใจมาก
แล้วเมื่อกี้หนูทาปากให้เขาอยู่ดีเขาก็ปึ้งมาลิปเลอะมา
พี่กำลังจะบอกว่าหนูไม่ควรไปเล่นกับเขาตอนที่เขาแต่งหน้าหนูอยู่นะคะหน้าเพื่อนๆเล่นได้เลยเต็มที่ค่ะ หน้าตัวเองอย่านะคะเดี๋ยวมันจะเปิดงี้นะเขาจะไม่สวยงามอ่ะด้วยความที่เป็นคนที่ hyper มาก active มากมีไปเรียนมวยไทยด้วยเหรอ
ค่ะก็ไปเรียนบ้างค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเรียนนะคะเพราะว่าอ๋อไม่ค่อยว่างค่ะ
แต่ว่าบอกว่าเป็นคนมีความสามารถพิเศษเรื่องของเต้น
ค่ะ
เต้นได้ทุกจังหวะ
ก็คือเต้นได้ทุกสไตล์มากกว่าค่ะค่ะ
ได้หมดเลยนะคะถ้างั้นโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมแล้วมวยไทยพอจะโชว์ได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
โอเคถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กับราเชลตรงกลางเลยค่ะ โอ้โห จะ โอ้โห แหมอ่ะเถิบขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าน้องๆทั้ง5คนเนี่ยต่างสไตล์ต่างความสามารถเลยทั้งหวานเปรี้ยวเท่ซ่ามีครบหมดเลยถามนิดนึงว่าอย่างนี้มารวมตัวกันเป็น Tweenie 90s ได้ยังไงคะ
ก็คือพวกเราทุกคนมาจากเวที Masterkey เวทีแจ้งเกิดค่ะ
ค่ะอ๋อมาเวทีเดียวกัน
ไปประกวด
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเลย
อ๋อรุ่นเดียวกันด้วย
เป็นรุ่น PT นะคะช่วงนั้นเราก็ไปรายการประกวดค่ะแล้วทีนี้ก็ได้มาเจอกัน
เหนื่อย
ได้มาเจอกันค่ะค่ะ
แล้วเจอกันตอนแรกมีไม่ชอบขี้หน้ากันไหมคะ
ไม่ค่ะคุยกันไม่เลยค่ะคือแบบ
อยู่ๆก็
คุยกันแบบโอ้โหสุดยอด
วันแรกทุกคนเข้ามายังแบบ
ระเบิด
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็คุยกัน
ใช่
โอ้ก็เรียกว่าคุยกันยับเลยเข้าขากันได้ดีนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะก็แซวกันไปแซวกันมา
ทำไมถึงได้มาเป็นชื่อ Tweenie 90s ค่ะ
ก็คือ Tweenie นะคะ Tween มาจากคำว่า between child and teen ค่ะ ก็แปลว่าไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่นแต่อยู่ในช่วงกลางๆ แล้วก็ 90s พวกเราจะเอาเพลงในยุค 90 กลับมาร้องใหม่ค่ะ
คำถามของพี่เจินคือ เกิดทันเหรอคะ
คุณแม่
อยู่ไหน
เกิดทันค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนเปิดให้ฟังค่ะ
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ คุณแม่เปิดได้ฟังแบบเป็นพี่อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ เพราะพี่เจินเนี่ยทันทุกเพลงเลย ได้
พี่ได้ค่ะ
พี่เปิดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่อยลื่นหูกันนิดนึงนะคะ
แล้วก็ร้องในวิชาเนตรนารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวิชาเนตรนารี มีร้องด้วยซิงเกิลแรกปล่อยออกมาแล้วนั่นก็คือเพลง
แม่มดค่ะ
แม่มดของพี่แสงระวีนั่นเอง ถามจริงๆ เพลงเนี้ยเคยฟังต้นฉบับไหม
เคยค่ะ
เขาเอามาให้ฟังหรือว่าคือได้ฟังเอง
ได้ฟังเองค่ะ
อ๋อทันรุ่นเดียวกันเห็นไหมคะคุณผู้ชมทันเหมือนกันตอนแบบยังเด็กๆจำอะไรไม่ค่อยได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีใครเอออกับพี่เลย ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะสำหรับซิงเกิลแรกนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวสอนพี่เต้นด้วย
โอเค มีท่าเต้นด้วยเหรอคะตื่นเต้นจัง
ก็
เอาเลย
แค่ท่อนฮุก
ท่อนฮุก
เป็นท่า
ง่ายๆ
ก็คือเพลงแม่มดเนี่ยค่ะ ก็คือท่าประจำวงก็จะเป็นเนี้ยค่ะนี่
ไล่มนต์
เป็นไล่มนต์ค่ะ
อ๋อ
มือต้องผิวๆค่ะ แต่ว่าถ้าใครทำผิดก็จะกลายเป็นเนี้ยค่ะ เป็นกอจมูก
ไขข้อไม่ค่อยดีอะทำนานเดี๋ยวข้อยึดนะคะ <laughs> นิ้วจะล็อกเอาอ่ะพร้อมยังท่านี้นะท่านี้โอเคโอเคได้หนึ่งสองสาม
หากยอมเป็นคู่ใจ เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวแปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวัน อย่าห่วงในตัวฉันจะดูแลเธอเอง
เพราะมากเต้นไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ไปไม่เป็นเลยค่ะ เห็นบอกว่าแล้วก็มีอีกหนึ่งซิงเกิลด้วยของพี่อ้อมสุนิสาใช่ไหมคะนั่นก็คือเพลง
ถอยดีกว่าค่ะ
ถอยดีกว่าเนี่ยเหรอ โอ้ยร้องเอาพร้อมไหมโชว์ได้ไหมโอเคหนึ่งสองสาม
ก็ใครจะรู้
ก็ใครจะ
รู้ว่าทำลายใจ
ทำลายใจ
ไม่บอกให้รู้
ไม่บอกให้
แล้วก็ใครจะรู้ได้
แล้วก็ใครจะรู้ได้
เธอคบคนนั้นคนนี้ แล้วยังมีฉันห้อยท้ายไม่รู้จะเอายังไง มันทนไม่ไหว ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เธอเล่นเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหารก็ใครจะไปทานทนได้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอ ไม่รู้จะได้บ้าอะไร
โอ้โห เก่งมาก อันนี้เป็นเวอร์ชันของน้องๆ นั่นเองนะคะ อย่างนี้ถามหน่อยน้องๆ ทุกคนเนี่ยก็กำลังอยู่ในวัยเรียน แล้วแบ่งเวลายังไงคะ ทั้งร้องทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้น แล้วก็ต้องไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์ด้วยแบบนี้
ก็ เวลาเรามาแข่งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาแบบมาซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะแบบเอาหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบพี่เฟรมอย่างเงี้ยค่ะมีการบ้านก็จะเอามาทำใ
มานั่งช่วยกันทำค่ะ
อืม
ช่ค่ะก็จะมาแบบแบ่งปันความรู้กันค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าไปเรียนตอนเย็นมาซ้อมค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็จะแบ่งเวลาแบบนี้ แล้วแบบมีจังหวะเหนื่อย แล้วแบบท้อ โอ๊ย เมื่อไหร่จะเต้นได้ เมื่อไหร่จะร้องได้อะไรแบบนี้ไหมแล้วแบบ
ไม่มีค่ะเพราะว่า
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
คือทุกคนตั้งใจทำ
คือใครไม่ได้ก็
ใช่
ค่ะ
จะช่วยกัน
ค่ะเพราะว่าแบบ ทุกคนนะคะคือแบบเราตั้งใจทำกันมากแล้วก็แบบให้กำลังใจกันนะคะ
นี่ให้กำลังใจกันด้วยแล้วยังไงคะเพื่อนเราแล้วขำกันใหญ่เลย นานๆทีจะเห็นรอเชลเขามีสาระเราก็เลยบอกว่าขำอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้
อะไรแบบนั้น
ต้องบอกว่ามาด้วยใจรักจริงๆใช่ไหมเราทำทุกอย่างกันด้วยใจรักเราก็เลยทุ่มเทเต็มที่แบบนี้นะคะเคยแบบอยากจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนแล้วไม่อยากมาซ้อมแล้วไหมมีไหม
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีเลยเรียกว่าเต็มที่มากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องนี่ติดตามผลงานของน้องๆกันด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องๆวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันอย่างเต็มที่เลยได้รู้จักแล้วว่า
เต็มที่ค่ะ
Tweenie 90s นะคะเป็นมายังไงแล้วก็มีความสามารถกันยังไงบ้างเชื่อว่าทุกคนคงจะให้กำลังใจเนาะสำหรับน้องๆมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมคะให้เขาติดตามผลงานของเราด้วยอ่ะเฟรม
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนทางบ้านนะคะช่วยติดตามพวกเรา Tweenie 90s นะคะก็เป็นเพื่อนๆที่อายุประมาณว่าเป็นไม่ใช่วัยรุ่นนะคะแต่น่าจะแบบทุกคนน่าจะชอบค่ะแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้หลายช่องทางก็คือ
facebook.com/ementertainmentthailand ค่ะ แล้วก็ YouTube Channel em entertainment th ค่ะ
และนี่ก็คือน้องๆมากความสามารถนะคะเด็กรุ่นใหม่ที่มีความมั่นใจในตัวเอง Tweenie 90s นั่นเองก็ขอให้ทุกคนนี่นะคะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมนะคะของประชาชนทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวแล้วก็มีผลงานดีๆน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เราชมกันอีกเยอะๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกับสีสันบันเทิงสเปเชียลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะและพวกเราเพื่อนๆทั้ง6คนต้องลาไปคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย